สวัสดีครับผม วันนี้ออกหมายอีกแล้วครับพี่น้อง เคยได้ตอนเย็นก็ออกตอนเย็นคือเขาครับผม มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง วันนี้จะได้ยิ่งบ่ได้ยิ่ง ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะครับ สี่สี่โมงหน่อยๆ ตามไปลุ้นน้ำกันครับผม ปลาลอยอยู่ข้อเกี่ยวครับพี่น้องมันจะเข้ามาให้บ่ ปลานวลจันทร์เป็นฝูงเลย โดนบ่โดน เสียคือบ่แลน เสียไปวะพี่น้อง ค่อยๆไปค่อยๆไป เอา ถือบ่ถือวะเนี่ย คือไหลไปน้ำน้ำนี่คือ เดี๋ยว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  กำลังกำลังขมอง โอ้ยขึ้นหลังมาใช่ครับพี่น้อง นิ่มไงครับพี่น้อง เวลาเฮ็ดห่าง บ่ลอยครับพี่น้อง ต้องเอาหม้อใส่มาแอบๆครับผม จังได้ยิง หาทางเอาจังไดเนาะบัดนี้คือยัง ผูกไว้น้ำหม้อใส่นี่กัน เฮ็ดห่างต้องใส่มันเห็นคนครับ เอาหม้อใส่มาแอบลอยให้เห็นเลย ระยะยี่สิบเมตร โอ้ลงได้คือหกแต่มัน ไงนิ่นไง อืมหมูป่าครับ ปลากับปลาหนาม โมโลกลัวคนหมอเอาไปนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง บูเขาเรื่องไหนเนาะมัน โอ้ อุ้ย หลุดทั้งหมดหลุดเลยยังเดียวเลยครับพี่น้องลูกดอกยังเดียว ยกเลย ยกเลยยกเลย โอ้ คิดว่ามันปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง อยู่ไกล งานปลานวลจันทร์ โอ้ เว้ยตรงนี้สองโลแล้วครับ ปลาตัวนี้ น่าจะสองโลได้ นิ่นตัวนิ่น ไก่เคียงอยู่หรอวะ โลเจ็ดโลแปดประมาณนี้ แต่ว่าถึงสองนะ หมานแล้วหมานแล้วบัด ถึงย่ำแรงจัง สี่โมงครึ่ง โอ้เพิ่งจะได้ ตัวที่สองของปีครับพี่น้อง วันนี้ หายากตอนนี้ เดี๋ยวไปบ้านค่อยไปสร้างเบื้องเทียหนึ่งครับพี่น้อง สวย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  ตัวใหญ่บักเอฟเลย มาอีกแล้วครับผม ยกยิงเมตรหาเส้น ใช้ยางสองเส้นครับพี่น้อง ยางสิบสามสองเส้น น่าจะประมาณสองโลได้แหละครับผมตัวนี้ ถือว่าหมานแล้วครับ อย่างลากกลับบ้านแล้ว หาโมงครึ่ง ตัวสวยตัวสวย ถึงบ้านนะครับผม ต้องสั่งเบิ่งกันนะปลาตัวนี้ ถึงสองโลป่ะ โอ้โลเคิงครับพี่น้อง โลครึ่งโลครึ่ง แต่ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขอบคุณครับผมที่รับชม